สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุภูสุคนต้อนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์เนาะจ้ะก็มาพ้อกับแอดมินในเสาร์วันพฤหัสที่แปดธันวาคมเนาะจ้าแอดมินกับสิพาพี่น้องไปเบิ่งแนวทางดีๆตัวเลขเด็ดๆแนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สิบหกธันวาคมเอามาแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งกันอีกเช่นเคยเนาะจ้ะ สำหรับชุดนี้ก็จะเป็นแนวทางของไม่ลองไม่รู้ต่อด้วยแนวทางของ ปู่วัดป่าอุบลเนาะจ้ะต่อด้วยแนวทางของแอดมะม่วงแอดพฤหัสและก็ตกท้ายด้วยแนวทางของแอดธันวาเนาะจ้ะ ก่อนไปรับชมรับฟังแอดมินก็ขอกำลังแห่งใจจากพี่น้องสุภูสุคนเนาะจ้ะด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องก็สิได้รับชมคลิปใหม่ๆเนาะจ้ะส่วนแอดมินก็สิได้มีกำลังแห่งใจในการทำคลิปต่อไปโดยการกดไลค์กดแชร์จากพี่น้องสุภูสุคนเด้อจ้าเป็นกำลังใจให้กับแอดมินนำเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางกันเลยพี่น้องเริ่มต้นกันที่แนวทางของไม่ลองไม่รู้กันก่อนเลยจ้ะรัฐบาลไทยสิบหกธันวาคมซึ่งงวดนี้เพิ่นก็ให้ชุดสองโตเก้าสอง สามโตเม็ดเดียวให้สี่เก้าสองต่อด้วยสองตัวล่างสองเจ็ดเด้อจ้ะแนวทางบ่ลองบ่รู้ ไปเบิ่งต่อกันที่แนวทางของเลขปู่วัดป่าเนาะจ้ะสิบหกธันวาคมซึ่งงวดนี้เพิ่นก็ให้วิ่งบนที่หลักเก้าเด้อพี่น้องเด้อวิ่งบนเก้าสองตัวบนเก้าเจ็ดสามตัวบนสี่เก้าเจ็ดและสองเก้าเจ็ดสองตัวล่างให้วิ่งที่หลักสี่สองตัวล่างก็คือสี่สองเด้อพี่น้องเด้อแนวทางเลขปู่วัดป่าเป็นอีกหนึ่งแนวทางที่น่าติดตามแคปไปเบิ่งจุดเอาไว้เบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งต่อกันที่แนวทางของแอดมะม่วงนำโชคกันต่อจากรัฐบาลไทยสิบหกธันวาคมซึ่งงวดนี้ เพิ่นก็ให้วิ่งรูดเบิ้ลอยู่ที่ สี่สี่กับห้าห้าเด้อพี่น้องเด้อ หลักสี่ก็มีสี่ศูนย์ สี่สอง สี่หก สี่แปด หลักห้าก็มีห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าสี่และห้าแปดจ้ะต่อด้วยจุดสามโตหกสี่สอง หกสี่แปด สี่สองห้าและ สองห้าแปดเด้อจ้าแนวทางของแอดมะม่วงนำโชค แคปไปเบิ่งจดเอาไว้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเอาไว้เทียบตัวเลขในการเลือกซื้อ lottery กันเนาะจ้ะ ไปเบิ่งต่อกันที่แนวทางของแอดพฤหัสเนาะจ้ะรัฐบาลไทยสิบหกธันวาคมเนาะพี่น้องซึ่งงวดนี้แอดพฤหัสเพิ่นก็ให้ชุดสองตัวก็คือสามหนึ่ง สามสอง สามสาม สี่หนึ่ง สี่สองและสี่สามจ้ะ สามหนึ่ง สามสอง สามสาม สี่หนึ่ง สี่สองและสี่สาม แนวทางแอดพฤหัสแคปไว้เบิงจดเอาไว้เบิงกันเด้อจ้า ไปเบิงแนวทางชุดต่อไปกันนะจ้ะ ซึ่งก็เป็นแนวทางของแอดธันวาเนาะจ้ะรัฐบาลไทยสิบหกธันวาคมซึ่งงวดนี้แอดธันวาเพิ่นก็ให้รูดที่หลักเก้ากับหลักหกเด้อพี่น้องเด้อรูดเก้าฟันหก ชุดสองโตก็คือหกหนึ่งหกสี่ เก้าหนึ่งและเก้าสี่ฟันหกเก้าชุดสามโตสี่หกเก้า หนึ่งหกสี่หนึ่งหกเก้าและสองหกเก้าจ้าแนวทางแอดธันวาถือว่าเป็นอีกหนึ่งแนวทางที่น่าติดตามแล้วจ้ะแคปไปเบิงจดเอาไว้เบิงเด้อพี่น้องเด้อบ่ว่าจะเป็นแนวทางของบ่ล่องบ่รู้ปู่วัดป่าแอดมะม่วงนำโชคแอดพฤหัสตกถ่ายแนวทางแอดธันวาเนาะจ้ะแคปไปเบิงจดไว้เบิงเด้อพี่น้องเด้อเอาไว้เทียบตัวเลขในการเลือกซื้อ lottery กันเด้อจ้า ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสติเด้อจ้ะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้อง และแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้า การลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้ะซื้อตามกำลังทรัพย์ซื้อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีเฮงๆปังๆมั่นๆกันทุกคนเด้อจ้ะ สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอโตลาพี่น้องไปส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าแล้วจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า